สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรพรรณ วังงามกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนสระหนึ่งในภาษาไทย จะเป็นสระอะไร เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สระที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ สระตัวนี้ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่ามันคือสระอะไร มีทั้งสระเอ มีทั้งสระอี และมีทั้งตัวยอยักษ์ เอ เราเรียกสระแบบนี้ว่าอะไรกันนะ สระเอียนั่นเองค่ะ เราเรียกสระแบบนี้ว่าสระเอีย สระเอียออกเสียง เอีย สระเอียออกเสียง เอีย นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ อเอียเอีย อีกหนึ่งรอบนะคะ อเอียเอีย เก่งมากเลยค่ะ สระเอียนะคะ จะประกอบไปด้วยสระเอ สระอี และตัวยอยักษ์ค่ะ พยัญชนะต้นจะอยู่ระหว่างกลางสระเอ และตัวยอยักษ์ โดยพยัญชนะต้นจะมีสระอีอยู่ด้านบนเหมือนกับคำนี้เลยค่ะ นักเรียนเห็นออ่างตัวสีดำนี้ไหมคะ ตัวออ่างสีดำคือพยัญชนะต้น ส่วนที่เหลือเป็นส่วนประกอบของสระเอีย ต่อไปเราจะไปฝึกอ่านคำที่มีสระเอียกันดีกว่าค่ะนักเรียน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ สอเอียเสีย ลอเอียเลีย ปอเอียเปีย พอลอเอียเพลีย ลอเอียเลีย ขออาขา เลียขา ออาอา ฮอเอียเฮีย อาเฮีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย หออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสีย สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย ปออีปี มออะมะ มอเอียเมีย ปีมะเมีย เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน อ่านสระเอียกันไปแล้ว พอจะอ่านได้กันไหมคะ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วที่ห้ามลืมก็คือต้องอัดคลิปวิดีโอการอ่านสระเอีย ส่งมาให้ครูตรวจเพื่อให้คะแนนนะคะนักเรียน สระเอียในวันนี้นะคะ ก็จะเขียนแบบไหนคะนักเรียน มีสระเออยู่ข้างหน้า ตามด้วยพยัญชนะต้น และมีสระอีอยู่ด้านบนพยัญชนะต้น และตามด้วยตัวยอยักษ์ นั่นเราเรียกว่าสระเอีย เหมือนกับตัวอย่างคำที่นักเรียนได้อ่านกันไปในวันนี้นะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็เปิดคลิปดูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ